ครับ ผมบ่าวอุดรคนบ้านผือครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลีใบบักเขือด้วยครับผม ลีให้มันถืกแสงแดด ให้มันสุกครับ ถ้าบ่ถืกแสงแดดบ่สุกครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ลีออก เอาจากแสงเอานะ สองป่ะ สองแสงเลยพี่น้อง หน้าหนาวต้องลีใบครับผม ถ้าบ่ลีนี่มันบ่สุกครับ บักเขือ ลีแล้วก็หลกหญ้าพร้อมเด้อพี่น้องครับ หลกหญ้าพร้อม แล้วครับผม เป็นที่ไรครับ ลีแล้วก็ได้ งานอยู่อิสราเอลก็ที่ไหนครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดหยังนะ บ่ละไป เฮ็ดหยัง
<laughs> ฮะ นี่ครับ
บอกพี่น้องเขาได้เฮ็ดหยังนะ
ลีใบออก
บ่ ลี
มันสิบ่สุก
ลีใบออกกันให้มันถืกแสงนั่นบ่ ถืกแสงแดดบ่
แม่น มันหลายเฮาก็ตัดถิ่ม
โอ้
เอาแต่หน่วยใหญ่ๆ มันสิบ่สุก สุกไปแล้วเนาะ เขียใหญ่
เขียใหญ่บ่เนี่ย
แม่น
ฮะ ยัง
ยังสัมภาษณ์เขาเลาะ เลาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
สุดร่องพอดี
สุดร่องพอดีบ่
เอาลองไม้ได้มันทำนี่นะ
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง บ่ละใบแล้วครับ ลีบักเขือให้อันน่ะถืกแสงแดดให้มันสุก
ใบหลาย
มันใบหลายบ่ เพราะถ้าบ่ลีมันบ่สุกบ่เนี่ย
มันสุกช้าอยู่
เออ ต้องลีให้มันถืกแสงแดดบ่ ถ้าบ่ลีนี่บักเขือบ่สุกเลย
แม่น
สุกช้า
มันยามหนาวเว้ย
โอ้
มันก็สุกไวอยู่
ยามหนาวได้เฮ็ดจั่งซี้ตลอดบ่
แม่น ยามหนาว แต่หม่องอื่นเขาเจ้าก็ลี ยามร้อนยามหนาวเขาเจ้าก็ลี ก็มีอยู่นี่บ่ลี
อยู่นี่ลีแต่หน้าหนาวบ่
เสียเวลา
โอ้ หน้าหนาว หน้าร้อนนี่เสียเวลา ปล่อยมันสุกตามธรรมชาติเลยบ่
ไปเฮ็ดแนวใหม่
โอ้ แสดงว่าลีแต่หน้าหนาว
เดี๋ยวพี่น้อง ไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละ
นี่แหละที่เฮ็ดงานอยู่อิสราเอลติ
เออ แล้ว นั่นล่ะก็อยู่บ้านเฮา
โอ้ดีใบเราก็เป็นตะเบิงตัวแล้วเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้เป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นหน่วย
มีแต่หน่วยแต่นั้นเลย
หน่วยหน่อยหลายก็ตัดทิ้ง
อืม
กินหน่วยใหญ่ๆมันไว้
อืม
มันสุกบ่ทันกัน
บ่เป็นสุกบ่ทันกันบ่ เอาจากหน่วยน่ะแสงนึงน่ะ
เอาจักหกหน่วย
หกหน่วย
จงไว้สี่ห้าหกหน่วย
อืม
บ่เขาบ่เอาหลายนายจ้างบ่เอาหลายหน่วย
เอาแค่แสงนึงห้าหกหน่วยพอ
เออหกหน่วยพอ
มันจะกินหน่วยใหญ่บ่
ทางแซงก็หลายเด้นี่เห็นบ่ อืม มันก็หลายอยู่นี่ตัดทิ้ง
โอ้ตัดทิ่มเอาห้าหน่วย
ห้าหน่วยหกหน่วย
อืม
เอาหลายหลายมันขายได้หลาย
เอาขายหลาย
มันได้เงินหลาย
บ่ <laughs> บ่แม่นหน่วยน้อยบ่
<laughs> หน่วยน้อยมันบ่สุก
บ่
อืม ตัดซุมหน่วยน้อยมันออกมันบ่สุก
อืม
อืม นี่สุดร่องของเขาเด้
เอาซั่น เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานประเทศอิสราเอล
ตัวแสดงเงินเขาสิล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปได้เงินเขาแต่ละบาทมา
ลำบากลำบนเขา เป็นน้องเขาก็ธรรมดาละ เขาใส่มันก็ต้องเฮ็ดเบิดละพี่น้องเอ้ย
ใส่จั่งใดก็ได้เฮ็ดเบิดแล้วเด้
ใส่จุกจิกจุกจิกเงี้ยมันก็ใส่เบิดละพี่น้อง
อืม
แต่มันอยากจะใส่ มาก็ได้เงินเขาเลยละบ่เฮ็ดบ่มาก็บ่ได้เงินเขา
อยู่บ้านเราเฮ็ดเพียวันนี้บ้าน
โอ้ยอยู่บ้านเขาบ่ได้เฮ็ดปานนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
เออ
ใส่ทั้งตีทั้งมือเลยอยู่นี่
ถึงตีถึงมือเลยวะ
เหมือนบ่ทันเขาบ่ทัน หมู่เขาเจ้าเขา
เออ
เฮ็ดช้าก็บ่ได้เฮ็ดเร็วก็บ่ได้เขาก็สิว่า
เออ
เออ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยแล้วไม่เจ้านี่แหละ
นี่แหละครับเปิดใบแล้วแล้วก็เป็นสิ่งแล้วครับผม นะครับมันก็จะถือแสงแดดครับมันนะ ถือแสงแดดถืออากาศมันก็จะสุกครับผมมะเขือเทศครับ มะเขือเทศหน้าหนาวครับพี่น้อง นะครับแต่ละร่องเบื้องรถครับเป็นสิ่งแล้วครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ แสงหนึ่งกับประมาณ5-6หน่วยแหละครับผม นะครับ นี่สู้ร่องเลยครับผม นี่สู้ร่องเลย เพราะว่าวันนี้ก็จะมาฉีดยาครับผมฉีดยาเร่งสุกมันก็จะสุกครับมัน นะครับ ปลูกมะเขือเทศอยู่อิสราเอลครับผม เบิ่งนะครับแต่ละแสงครับ นี่เขาเจ้าก็ดึงสายน้ำหยดมาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ปล่อยยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงครับผม ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ให้น้ำครับผม แต่ว่าเฒ่าแก่ผมนี่เราเปิดทั้งโทรศัพท์ก็ได้ครับเวลาให้น้ำครับผม เพราะว่ามอเตอร์มันก็จะเฮ็ดงานครับมันก็จะเปิดน้ำโดยอัตโนมัติเลยครับผม เนี่ยครับพี่น้อง ถ้าไผปลูกมะเขือเทศกับเบิ้งซิเด้อครับ เป็นตัวอย่างครับผม เนี่ยเปิดทุกร่องเลยครับผม เนี่ยครับพี่น้อง ถ้ามะเขือเทศอยู่นี่ก็ขายโลละ ที่บ่โลละ9เช็คบ่ครับผมเพียงเงินไทยประมาณ 70-80แล้วครับต่อโลครับผม นะครับพี่น้อง มะเขือเทศอยู่อิสราเอลย่างแพงเลยครับราคานะครับผม ตัวอยู่เมืองไทยเขานี่ราคาดีคืออยู่อิสราเอลบ่ครับมะเขือเทศครับ